สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพลอยอีกแล้วนะคะ กับช่วงรีวิวรถเข้าใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะพาลูกค้านะคะ มาชมรถเก๋งซีดานค่ะลูกค้ารถเก๋งซีดานของค่ายซูซูกิค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะลูกค้า เพราะว่าปีใหม่ไมล์น้อยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ และนี่ค่ะลูกค้าคันนี้ก็คือเจ้า SUZUKI CIAZ ค่ะ 1.2 GL Plus นะคะ ปี 2019 โอ้โห ปีใหม่มากๆนะคะ คันนี้ไมล์เพียง 67,000 กิโลเท่านั้นค่ะ คันนี้จะต้องบอกว่าที่ลูกค้าเห็นเนี่ยมันก็ไม่ได้เล็กนะคะ ลูกค้าจะบอกว่าคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าเขากว้างขวางนะคะ ออกแบบมาให้สำหรับรถอีโก้คาร์นะคะ ลูกค้าได้อรรถประโยชน์เยอะมากๆนะคะอ่ะเรามาดูการออกแบบด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าของเขาเนี่ยจะออกแบบสปอร์ตเลยค่ะ ลูกค้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ แต่งสไตล์สปอร์ตมีสเกิร์ตหน้ามาให้นะคะ ลูกค้าสเกิร์ตข้างมาให้สเกิร์ตหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็โคมไฟของเขานะคะ ก็จะเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ นี่สภาพก็ยังใหม่นะคะ ลูกค้านะคะ ไม่เหลืองแล้วก็ไม่มีรอยแตกนะคะ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ อ่ะเรามาดูด้านข้างสำหรับคันนี้เป็นรุ่น GL Plus นะคะล้อของเขาจะเป็นกระทะล้อขอบ 15 นะคะ ลูกค้านี่ค่ะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงข้างถังตัวรถทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ คันนี้สีดำก็คือเท่ดุดันมากๆเลยนะคะ คันนี้จะแต่งคิ้วกันสาดมาให้แบบนี้แล้วเพิ่มความสวยงามนะคะ ลูกค้า แล้วก็มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถ ติดฟิล์มกรองแสงมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานเลยค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะอ่ะเรามาดูการรับประกันโครงสร้างการกระจกก็ยังมีโลโก้ซูซูกิเป็นกระจกเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าติดฟิล์มมาให้พร้อมใช้งาน การรับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน นี่โอ้โหเม็ดอาร์คยังเรียงตัวสวยแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้านี่ เราจะดูเม็ดอาร์คของรถนะคะ ทั้ง 4 ประตูนะคะ ก่อนจะรับซื้อมาเนี่ยตรวจสอบกว่าจะซื้อเนี่ยตรวจสอบมาให้แบบ หลายข้อมากลูกค้ากว่าจะได้รถมา 1 คันนะคะ ก็คือไม่มีชนแน่นอนนะคะ ตรงนี้ก็คือทุกประตูเลยนะคะ อ่ะเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ที่พลอยบอกรุ่น GL Plus ของเขาจะมีสเกิร์ตสปอยเลอร์มาจากโรงงานเลยอันนี้สปอยเลอร์หลังแบบสปอร์ตมาให้นะคะ ลูกค้าแล้วก็สเกิร์ตหลังมาให้นะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะ ก็จะ ยังใหม่อยู่สภาพยังคงเดิมนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ปกติ ไม่มีรอยแตกไม่มีริ้วรอยนะคะคันนี้แล้วก็มีโลโก้ GL Plus แบบนี้เป็นรุ่นของเขานะคะเราลองมาดูด้านหลังห้องสัมภาระท้ายกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ก็คือห้องสัมภาระท้ายก็คือกว้างนะคะ แล้วก็แอนตัวนี้อีกอย่างหนึ่งลูกค้าคันนี้จะมีจอแล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ก็คือคุ้มค่าแน่นอนค่ะลูกค้า ค่ะแล้วพอจะพามาชมด้านในห้องสัมภาระท้ายนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะต้องบอกว่าห้องสัมภาระท้ายของเขากว้างมากเลยลูกค้าทั้งกว้างทั้งลึกนะคะ คือใส่ของได้เยอะนะคะ ตรงนี้ก็คือใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยค่ะสำหรับ ตัวเซียสนะคะก็ต้องบอกว่าไม่เล็กเลยค่ะ ลูกค้าก็คือกว้างขวางสะดวกสบายมากๆ ข้างในก็จะมีชุดอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินให้นะคะ ลูกค้ากว้างๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็คือคุ้มค่ามากๆนะคะ เป็นรถอีโก้คาร์รถเก๋งซีดานอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ เพราะว่าให้ความกว้างขวางแล้วก็จุของได้เยอะนะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปชมในส่วนของในห้องผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ด้านในกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ค่ะเรามาชมด้านในของเจ้า SUZUKI CIAZ คันนี้นะคะสำหรับคันนี้โทนภายในจะเป็นโทนสีดำค่ะลูกค้าให้ความรู้สึกสปอร์ตนะคะ ลูกค้าแล้วก็เบาะเขาจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำแบบนี้เลย สภาพการใช้งานก็คือไม่แทบจะไม่มีรอยยับแล้วก็ไม่มีรอยขาดเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็คือใหม่ใช้งานน้อยมากๆคอนโซลก็คือสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และก็พวงมาลัยเป็น3ก้านแบบนี้สามารถปรับสูงต่ำได้ และนี่ค่ะลูกค้าเลขไมล์ 67,000 กิโลเท่านั้น ปี 2019 เลขไมล์น้อยมากๆ ลูกค้าใช้งานมาน้อยนะคะ ลูกค้าน่าใช้มากๆ คุ้มค่ามากๆ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางก็จะเป็นเครื่องเสียงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะของเขาจะเป็นเครื่องเสียงCD MP3 นะคะลูกค้า แล้วก็จะเป็นหน้าจอสัมผัส 6.2 นิ้วแบบนี้เลย เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็ USB ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับ จอเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์แบบ manual นะคะ เกียร์อัตโนมัติ CVT นะคะคันนี้ เบรกมือนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนี่ค่ะลูกค้าช่องเก็บของโอ้โหลูกค้าตรงนี้ก็มีช่องเก็บของด้วยเนี่ยค่ะลูกค้า ก็คือสวยแล้วก็อรรถประโยชน์การใช้งานเยอะนะคะ ลูกค้าคู่มือต่างๆ ก็ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าสำหรับปี 2019 อ่ะคันนี้คุ้มค่ามากอ่ะระบบความปลอดภัยคันนี้นะคะ ก็ครบครันเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS เขามีให้ แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA แถมยังมีถุงลมคู่หน้าให้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็คือ สำหรับ Eco Car คันนี้ก็ครบครันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความปลอดภัยนะคะ ในส่วนของความบันเทิงเครื่องเสียงอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่าประหยัดไปได้มาก เพราะว่าคันนี้ราคามันไม่แพงลูกค้า แล้วก็ผ่อนสบายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพอจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กัน แล้วก็สรุปราคาให้ลูกค้าฟังนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะคะสำหรับคันนี้ SUZUKI CIAZ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีค่ะลูกค้า 91 แรงม้ากันเลยทีเดียว เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบของค่าย Suzuki นะคะลูกค้า แล้วก็คันนี้จะบอกว่า Eco Car คันนี้ประหยัดน้ำมันถึง 20 กิโลลิตรกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะการรับประกันโครงสร้างกันบ้าง คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน เนี่ยค่ะ แก้มซ้ายแก้มขวาคงเดิม แล้วก็มีมอกให้นะคะ ลูกค้ายังอยู่คงเดิม คันหน้านะคะก็ไม่เคยโดนชน เป็นคันหน้าเดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้าคันนี้นี่น็อตต่างๆนะคะ รอยอาร์ครอย mark ต่างๆ จากโรงงานยังอยู่คงเดิม แล้วก็ฝากระโปรงก็คงเดิมนะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าก็ปีใหม่ไมล์น้อยแล้วก็สภาพดีมากๆคันนี้ค่ะ ลูกค้าแนะนำเลยจ้า ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสำหรับ SUZUKI CIAZ คันนี้จะบอกว่าได้ความคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าของเขาเนี่ยจะมีฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ประโยชน์การใช้งานครบครันเลยทีเดียวนะคะ ได้ความกว้างขวางได้ความสะดวกสบายแถมยังราคาถูกนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้า SUZUKI CIAZ นะคะ 1.2 รุ่น GL Plus นะคะลูกค้าปี 2019 ไมล์เพียง 67,000 กิโลเท่านั้น ราคาเพียง 339,000 บาทค่ะลูกค้า ก็คือผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น เริ่มต้น 5,000 กว่าบาท 6,000 นะคะ ลูกค้าคันนี้ก็คือผ่อนสบายแน่นอน ลูกค้าคนไหนที่เพิ่งทำงานใหม่ๆนะคะ นักศึกษาจบใหม่หรือว่าลูกค้าที่ต้องการรถที่ว่าผ่อนสบายนะคะ ราคาถูกๆคันนี้จะบอกว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าแน่นอนค่ะ ลูกค้านั่งสบายกว้างขวาง แถมยังประหยัดน้ำมันด้วยอีกต่างหากนะคะ ลูกค้าค่ะ ใครที่ชอบคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถแคปรูปหรือโทรมาหาได้ที่พลอยนะคะ เซลพลอยนะคะ เบอร์ตามนี้เลย 093-926-2691 ค่ะ ลูกค้าคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เซลพลอยขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับพลอยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วจะพาลูกค้ามาชมกับรถสวยๆ คุณภาพดีที่ร้านบอยรถบ้านค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ